จะได้บรรยายโดยหัวข้อว่า อตัมมยตา กับชีวิตประจำวัน ของผู้พัฒนา ทุกรูปแบบ ผู้ที่ พัฒนานั้นมันมีทุกรูปแบบหลายรูปแบบ ก็จะต้องรู้จักใช้อตัมมยตาในชีวิตประจำวันคือในกิจกรรมประจำวัน ไม่ว่าบุคคล รูปแบบไหนถ้าพูดภาษาธรรมะหน่อยก็วันนะไหนคือทุกวันนะ พัฒนา ทั้งในทางวัตถุในทางกายในทางจิตและในทางวิญญาณ ขอกล่าวย้ำถึงหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าอตัมมยตา กันอีกสักครั้งหนึ่ง ท่านตั้งใจฟังให้ดีๆ หัวใจของอตัมมยตาเราจะมองกันในแง่นั่นแง่นี่ได้หลายๆแง่แต่ว่ามีความสำคัญทั้งนั้น หัวใจของอตัมมยตา โดยหลักธรรมะชั้นสูงก็คือ การไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ แต่ให้สูงขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นจนถึงที่สุด นี่ก็เป็นความสำคัญ ในหลักธรรมะล้วนๆก็ว่าจากกามสู่รูปจากรูปสู่อรูปจากอรูปสู่นิโรธเป็นนิพพาน ข้อที่สองอตัมมยตากระทำให้ ละ สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตน อะไรไม่ควรจะมีอยู่ในตนละออกไปเสียให้หมด นี่โดยอำนาจของอตัมมยตาถ้ามีอตัมมยตาสิ่งเหล่านั้นจะทนอยู่ไม่ได้ มันจะถูกละออกไปหมดสิ้น ข้อที่สามมันเกลียดและกลัวสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ สิ่งใดเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ก็มีทั้งความเกลียดและความกลัวต่อสิ่งเหล่านั้น มันก็ปฏิบัติไปในทางที่สิ่งเหล่านั้นจะมีอยู่ไม่ได้ ข้อที่สี่มันผลักไสให้เลื่อนชั้นไม่ไม่หยุดอยู่กับที่ มันผลักไสเลื่อนชั้นเรื่อยไปไม่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ แม้ในระยะนิดเดียวก็ให้มันเลื่อนชั้นอยู่นั่นแหละ ให้มีชีวิต เป็นวิวัฒนาการคือดีขึ้นดีขึ้น ตามความมุ่งหมายของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ ความรู้สึกที่มีประจำอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิด และ ข้อที่หก การไม่ยอมให้ปัจจัยอันเลวร้าย ปรุงแต่งได้ฟังให้ดีๆไม่ยอมให้ปัจจัยอันเลวร้าย คำว่าปัจจัยนี่ไม่ได้หมายเรื่องเงินทองอย่างเดียว สิ่งที่เป็นต้นเหตุเป็นมูลเหตุนั่นก็เรียกว่าปัจจัยทั้งนั้น ไม่ให้ปัจจัยเลวร้ายปรุงแต่งได้ ถ้าจะพูดให้สั้นให้จำง่ายเดี๋ยวนี้ก็ว่าไม่ให้ผีร้าย ผีร้ายใดๆมาปรุงแต่งได้ ถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มันจะมีผีร้ายเข้าไปปรุงแต่งนานาชนิด ให้กระทำสิ่งที่ไม่ควรทำนานาชนิด ถ้ามีอตัมมยตาแล้วปัจจัยอันเลวร้ายหรือผีร้ายใดๆไม่อาจจะปรุงแต่งได้ เป็นการกำจัดปัจจัยอันเลวร้ายนั้นให้หมดอำนาจ ปัจจัยเลวร้ายหมดอำนาจที่จะปรุงแต่ง ท่านจะเห็นได้ทันทีว่า ทั้งหมดนี้ เป็นหัวใจของการพัฒนาพัฒนาคือการทำให้ดีขึ้น เอามาพูดกันถึงคำว่าพัฒนาพัฒนาคำนี้อีกที ให้เป็นที่แจ่มแจ้งพัฒนานั่นคืออะไร ขอให้เข้าใจว่าคำว่าพัฒนาพัฒนาตามภาษาบาลีนั่นนะ หมายถึงการทำให้มีมากขึ้นเท่านั้นแหละ ถ้าทำให้มีมากขึ้นแล้วก็เรียกว่าพัฒนา ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายว่าดีว่าชั่ว มันทำให้มากขึ้น ถ้าถ้าในฝ่ายชั่วก็พัฒนาให้มันชั่วมากขึ้นถ้าฝ่ายดีก็พัฒนาดีมากขึ้น เพราะคำว่าพัฒนาแปลว่าทำให้มากขึ้นให้รกหนามากขึ้น มันจึงมีเป็นสองอย่างนะขอให้สังเกตดูดีๆว่า ถ้ามันมากขึ้นด้วยสิ่ง ที่ไร้ประโยชน์หรือเกินจำเป็นมันก็เพิ่มปัญหา